ต้อนรับสงกรานต์นะคะ เอารถเข้าใหม่สวยๆมาแนะนำลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับคันแรกนะคะ คันนี้ Toyota Vios ได้เป็น 1.5 ตัวมิดนะคะ ปี 2019 เลขไมล์ 105,000 กว่ากิโลเมตร ราคา 369,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 84 งวดนะคะ ผ่อนเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 เท่านั้นนะคะ รายได้ขอ14,000 15,000นะคะ ซื้อคนเดียวจบได้เลยนะคะ หรือว่าอาชีพพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็สามารถออกรถ Toyota Vios คันนี้ได้ค่ะ และนี่คือสภาพรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ นี่ให้ดูเลยนะคะ ความเดิมนะคะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ที่ยังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ได้ชง ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้ได้เป็นปี 2019 ปีใหม่ด้วยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ นี่เลยนะคะ เลขไมล์ 105,000 กว่ากิโลเมตร เลขไมล์แท้ เลขไมล์เดิมการันตีค่ะ นี่เลยนะคะ ภายในอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ จากโรงงานอยู่ครบสมบูรณ์ค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่เลยนะคะ พามาดูสภาพรถเข้าใหม่กันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครนะคะที่อยากดูรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ที่ซอยเสรีไทยนะคะ 68 แยกที่ 1 มีนบุรี กรุงเทพค่ะ เราเปิดบริการทุกวันนะคะ จันทร์ถึงจันทร์เลยนะคะ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากมาดูรถนอกเหนือเวลาทำการนะคะ ก็สามารถโทรนะคะ แจ้งแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะทำการเตรียมรถไว้ให้ลูกค้าเตรียมทดลองขับฟรีค่ะ นี่เลยนะคะ ด้านหลังมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ภายใน Toyota Vios คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ นี่คือสภาพรถเข้าใหม่จริงๆนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ ยางอะไหล่ถุงเครื่องมือ แม่แรงอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินขอไปค่ะ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ อยู่ครบสมบูรณ์ค่ะ นี่เลยนะคะ สภาพแบบนี้เลยนี่คือรถเข้าใหม่จริงๆค่ะ ไม่ได้เอารถ ที่โดนชนมา ย้อมแมวเพื่อขายแน่นอนนะคะ นี่เลยนะ คันนี้ได้เป็นรถบริษัทด้วยนะคะ รถบริษัทนะคะ เป็นรถที่ทำนะคะ สัญญากับศูนย์โตโยต้านะคะ ที่จะต้องเข้าอู่ศูนย์โตโยต้าเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถเข้าอู่นอกทั่วไปได้นะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ หรือว่าถ้ากรณี มี อุปกรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเสียนะคะ หรือว่าต้องซ่อมนะคะ ก็จะเป็นของศูนย์โตโยต้าซ่อมให้นะคะ ไม่ใช่อู่นอกทั่วไปค่ะ นี่เลยนะคะ Toyota Vios นะคะ ผ่อน 6,000 บาท ปี 2019 นะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ มาต่ออีกคันหนึ่งนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ รุ่นนี้คนไทยนิยมมากนะคะ ยิ่งไปต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าขับในเมืองก็ perfect เลยนะคะ คันนี้ Toyota Altis 1.6 ตัว G ปี 2018 นะคะ เกียร์ออโต้เลขไมล์ 121,000 กว่ากิโลเมตร ราคา 49,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์คันนี้ 84 งวดอยู่ที่ 7,000 เท่านั้นนะคะ รายได้นะคะ 15,000 ซื้อคนเดียวจบได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีกู้ร่วมนะคะ เพราะว่า Toyota Altis นะคะ รถ ที่บริษัทเพชรยนต์ได้ยอดสินเชื่อล้นๆเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใด ที่กำลังจะไปดูป้ายแดง หรือว่ายังตัดสินใจไม่ถูกนะคะ ลองเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ก่อนนะคะ เพราะว่ารถมือสองก็เคยเป็นป้ายแดงมาก่อนนะคะ ลูกค้าเนี่ยเลย Toyota Altis คันนี้นะคะ ได้เป็น 1.6 ตัว G นะคะ ขับในเมืองก็สะดวก ขับต่างจังหวัดก็สบายนะคะ บอกเลยว่าเครื่อง Toyota Altis นะคะ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นแบรนด์แล้วก็เป็นรุ่นที่ ค่อนข้างอึดถึกทนมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่อึดจริงๆนะคะ แท็กซี่ไม่เอามาทำเป็นรถแท็กซี่แน่นอนนะคะ Altis คือเป็น รถที่เขาคำนวณและวิจัยมาแล้วว่าสามารถวิ่งได้เป็นแสนแสนกิโลนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะ บางคนเห็นไมล์เยอะ อุ้ยไมล์เยอะไม่เอา เลขไมล์เอาจริงคือไม่มีผลต่อการใช้งานเลยนะคะ รถใหม่สภาพสวยมากเลยนะคะ ใครที่อยากได้ Toyota Altis 1.6 ตัว G ปี 2018 นะคะ สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ
คันเนี้ยแลกทะเบียนกับ
คันนี้ Toyota Altis นะคะ 1.6 ตัว G ปี
พรบ ไม่ตรงกัน
2018 ราคา
เยอะพี่ก็งงเหมือนกัน
49,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้
ดูก่อน
รวมทุกอย่างแล้วนะคะ คือรวมทำความสะอาดนะคะ ขัดเคลือบเงานะคะ ต่างๆทำความสะอาดรวมอยู่ในราคา 49,000 บาทแล้วนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ
ใช่ไหม
เข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
มันปีใหม่ไม่รู้เขาเปลี่ยนป้ายทะเบียนหรือเปล่า
นี่เลยสภาพ
เข้าใหม่
Toyota Altis รถเข้าใหม่นะคะ นี่ทะเบียน 7928 นะคะ คันนี้นะคะเป็นทะเบียนต่างจังหวัดเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคะ และนี่คือห้องเครื่องของ Toyota Altis นะคะ รถสภาพเดิมค่ะ ไม่มีโดนชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีจมน้ำค่ะ เลขไมล์นะคะ เลขไมล์แท้ เลขไมล์เดิมค่ะ เป็นรถจากหน่วยงานนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคะ ลองเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้นะคะ ที่ซอยเสรีไทย 68 นะคะ แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ มาต่ออีกคันหนึ่งนะคะสำหรับ Toyota Yaris Ativ 4 ประตูนะคะ รถ 4 ประตูที่คนไทยนะคะ นิยมมากๆเลยนะคะ ยอดขายดีมากเลย คันนี้นะคะได้เป็นตัว Ativ 1.2 Sport นะคะเกียร์ออโต้ได้ปีใหม่มากปี 2022 นะคะ และคันนี้นะคะเลขไมล์น้อยมากๆ ไมล์เพียง 23,000 กว่ากิโลเมตร ราคา 439,000 บาทนะคะ คันนี้ออกป้ายแดงนี่ใช้เงินออกรถเยอะมาก แต่คันนี้ฟรีดาวน์เอาไปเลยค่ะ ผ่อนเพียง 7,000 เท่านั้นนะคะ รายได้ขอ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเลยค่ะ ออปชันของ 1.2 Sport นะคะ คันนี้ออปชันให้มาเยอะมากพวงมาลัย multifunction หน้าจอทัชสกรีน แอร์ออโต้นะคะ นี่เลยเลขไมล์ไมล์น้อยจริงๆนะคะ ไมล์ 14,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ลูกค้า ไมล์แท้ไมล์เดิมเนี่ยไมล์น้อยมากเลยนะคะ ได้เป็นปี 2022 ด้วยนะคะ คันนี้คือสภาพสวยจริงๆนะคะ ใครนะคะที่อยากได้ รถนะคะไป กลับบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจ ด้วยความที่ได้เป็นเครื่องประหยัดน้ำมันนะคะ ออปชั่นให้มาเยอะทรงก็สวยนะคะ สีขาวสีมงคล สีที่คนไทยนิยมมากๆนะคะ น่าสนใจมากๆคันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 นะคะ 7,000 คันนี้นะคะคำนวณให้กรณี 84 งวดนะคะ คันนี้ทะเบียนต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคะ คันนี้ได้มีตัวถาดยางรองมาให้นะคะ รถปีใหม่ๆนะคะ ที่เป็น 1.2 นะคะ อย่าง Toyota Yaris a t i v คันนี้นะคะ ชุดช่วยเหลือนะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ จะให้เป็นชุดซ่อมมาแทนนะคะ ไม่ใช่ยางอะไหล่หรือว่าตัวอุปกรณ์ ต่างๆนะคะ ใครที่สนใจ Toyota Yaris คันนี้นะคะ ได้ติดฟิล์มมาให้แล้วนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะหวีทรงสวยจริงๆนะคะ คันนี้จริงๆ รถเข้าใหม่สภาพเดิม ราคา 439,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะ 439,000 บาท รวมทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปปรับสภาพให้นะคะ ไปขัดเคลือบเงาทำความสะอาด ซักเบาะล้างทำความสะอาดภายในภายนอกให้เกลี้ยงให้กริบเลยนะคะ นี่เลยสภาพรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ มาต่ออีกคันหนึ่งสำหรับ Toyota Vios นะคะ เป็นรถที่คนไทยนิยมมากๆเลยนะคะ ติด1ใน 3 นะคะ ท็อปขายดีของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ คันนี้ Toyota Vios 1.5 ตัว High นะคะ ทะเบียน 3818 นะคะ 3818 เนาะ คันนี้ได้เป็น 1.5 ตัว High Option จัดเต็มปี 2019 จดปี 2020 นะคะ เลขไมล์ 115,000 กว่ากิโลเมตร ราคาค่ะ 389,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ เอาไปเลย 6,000 บาทเท่านั้น 6,000 บาทค่ะลูกค้า 6,000 บาทคำนวณในกรณี 84 งวดนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการเขาเรียกอะไรให้ค่างวดถูกลงก็สามารถเพิ่มงบดาวน์ได้นะคะ คันนี้นะคะสภาพสวยจริงๆ เลขไมล์แท้เลขไมล์เดิมนะคะ ให้ดูเลย นี่คือสภาพรถเข้าใหม่ ให้ดูความสกปรก ความฝุ่นเคลอะนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะมีกุญแจสำรองให้นะคะ ยางได้ปียาง 2022 นะคะ แม็กขอบ 16 นะคะ มีสภาพสวยๆ มีแอร์แบ็กให้นะคะ มี DVD นะคะ มี FM นะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะ โอ้โห สวยมากนะคะคันนี้ใครที่อยากได้นะ Toyota Vios คันนี้น่าสนใจมากๆค่ะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะคะ 2 จุดนะคะ มีกล้องหลังให้ด้วย โอ้โห คุ้มอ่ะ 6,000 บาทนะคะ ลูกค้า 6,000 บาทนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงๆค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่านะคะแคปภาพค่ะ เพื่อสแกน QR code ด้านขวามือนะคะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ติดจองนะคะโอ้สภาพสวยมาก ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงาน ได้เป็นสีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงินนะคะ ไม่ว่าจะยุคไหนนะคะ เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมาก นี่เลย มีไฟตัดหมอก มีไฟโปรเจคเตอร์นะคะ สวยจริงๆค่ะ คันนี้ทะเบียน 3818 นะคะ ใครชอบเลข 8 สายมูเนาะ คันนี้น่าสนใจเลยนะคะ นี่เลยห้องเครื่องนะคะ ของ Toyota Vios รถเข้าใหม่นะคะ เครื่อง 1.5 ตัว High นะคะ เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะในสภาพรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ปรับสภาพนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ ราคานี้เรายังไม่ปรับ ราคานี้คือรวมทุกอย่างแล้วนะคะ ลูกค้าทุกคันที่เราตั้งราคาคือรวมการทำความสะอาดซักเบาะเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้มาต่ออีกคันนะคะสำหรับ Toyota Sienna นะคะ คันนี้ได้เป็น 1.5 ตัว G เกียร์ออโต้ปี 2019 สีขาวนะคะ เลขไมล์ 111,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ราคาขาย 469,000 บาท ฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ผ่อน 8,000 เท่านั้น โอ้โห สภาพสวยมาก เป็นรถ MPV ที่คนไทยนิยมมากๆเลยนะคะ เพราะด้วยความที่ทรงนะคะ ค่อนข้างจะดูแบบมินิมอลนะคะ ไม่ได้หรูหราแบบสปอร์ตจ๋า หรือว่าวัยรุ่นเกินนะคะ คันนี้คือผู้ใหญ่ก็ขับได้นะคะ วัยรุ่นก็ขับได้ น้องๆนักศึกษาจบใหม่ก็ขับได้ และด้วยความที่คันนี้นะคะ เป็นรถMPV ที่สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บนะคะทำให้มีพื้นที่ในการ ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยนะ และประตูบอกเลยว่าคุ้มมากประตูแบบเป็นไฟฟ้านะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ภายในโอ้โหมีแอร์ตรงกลางให้ด้วยค่ะ คันนี้ไม่ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนาะ หน้าจอนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ เพดานนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ โอ้โห สวยมากคันนี้ นี่นะคะ นี่คือด้วยความทรงของ Toyota Sienna คันนี้นะคะ ค่อนข้างจะ ดูแบบคล้ายๆกันเลย แบบดูยานอวกาศนิดนึง ดูแบบ ก็เรียกอะไรอนาคตอะค่ะ ทรงค่อนข้างแบบ
ไม่ถึงไม่ถึง
มีความแบบเป็นเอกลักษณ์ที่ค่อนข้าง
นะไม่นาทีละ
น่ารักสวย
เป็นวินาที
คันนี้ใครที่อยากได้นะคะ รถ MPV ไซส์มินินะคะ 5 ประตูคันนี้น่าสนใจมากๆ ผ่อนนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 เท่านั้นนะคะ ยางได้ปี 2023 นะคะ แม็กขอบ 15 ค่ะ คันนี้มีตัว Airbag ให้ 7 เลยนะคะ มี CD USB นะคะ เซ็นเซอร์นะคะ ไฟนะคะ โอ้โห มีครบเลยนะคะ คันนี้ Toyota นะคะ Sienna 1.5 ตัว G เกียร์ออโต้ปี 2019 เลขไมล์ 111,000 บาทขออภัยเลขไมล์ 111,000 กว่ากิโลเมตร ราคา 469,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้รถเข้าใหม่ยังไม่ติดจองนะคะ ออกช่วงสงกรานต์ออกทันแน่นอนใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ มาต่ออีกคันหนึ่งนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ คันนี้ได้เป็น 1.8 ตัว ES Sport นะคะ Option โอ้โห ได้เป็นสีดำนะ ทะเบียน 4391 นะคะ คันนี้รถเข้าใหม่นะ ใครที่อยากได้รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้นะได้เป็นปี 2017 จนปี 2018 นะคะ เลขไมล์ 62,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ราคา 469,000 บาท คันนี้ยางนะคะได้ปี 2023 แม็กขอบ 17 แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังไฟฟ้าคู่เลยนะคะ พร้อมแอร์แบ็กนะคะ 7 ลูก นะคะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ สวยมากพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้นะคะ หน้าจอสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยสภาพรถเข้าใหม่นะคะ ภายในจะตกแต่งด้วยความสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงนิดหน่อยนะคะ เบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังเนาะดูแลรักษาง่ายมากนะคะ ไม่มีกลิ่นอับแน่นอน เดี๋ยวเราจะนำไปปรับสภาพให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดแน่นอนค่ะ เราจะทำความสะอาดให้ใหม่กริบแน่นอนค่ะ นี่เลยนะคะ Toyota Altis 1.8 ตัว E Sport นะคะ Option ปี 2017 จดปี 2018 เกียร์ออโต้เลขไมล์น้อย ไมล์หลักหมื่น คันนี้ไมล์เพียง 62,000 กว่ากิโลเมตร ราคา 469,000 บาท ฟรีดาวน์คำนวณ 84 งวดนะคะ ผ่อน 8,000 เท่านั้นนะคะ ผ่อน 8,000 รายได้เท่าไหร่ซื้อคนเดียวจบนะคะ คันนี้ผ่อน 8,000 รายได้ขอ 18 ขึ้นไปค่ะ ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะ คือสำหรับลูกค้าท่านใดที่สงสัยนะคะว่าค่างวดเท่านี้นะคะ รายได้เท่าไหร่ถึงจะสามารถออกได้นะคะคำนวณง่ายๆมากค่ะ แค่ค่างวดนะคะ 2 เท่าของค่ารายได้นะคะ 2 เท่าของค่างวดนะคะ ก็สามารถออกได้เช่นรถคันนี้ผ่อน 8,000 นะคะ รายได้ขั้นต่ำก็คือต้อง 16,000 นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สงสัยรายละเอียดนะคะ สุอาจจะพูดไม่ครบ หรือว่าอาจจะพูดติดขัดบ้างรบกวนลูกค้านะคะ โทรมาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะส่งเบอร์ให้ที่ปรึกษาด้านการขายนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ติดปัญหาเรื่องการออกรถก็สามารถติดต่อเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ มาต่ออีกคันนึงนะคะสำหรับ Toyota Altis 1.6 ตัว G ปี 2019 ค่ะ คันนี้เลขไมล์ 211,000 กว่ากิโลเมตร ราคา 389,000 บาท ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าปัจจัยในการตั้งราคารถนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นปีใหม่ ไมล์น้อยแล้วราคาสูงนะคะ บอกเลยว่าเรานะคะตั้งราคานะคะตามสภาพรถจริงๆค่ะ บางคันนะคะปีใหม่แต่ภายใน ช้ำหรือว่าภายในไม่สวยหรือบางที เขาเรียกเลขไมล์เยอะ ราคาก็จะถูกลงมานะคะ เราไม่ได้เห็นว่าปีใหม่รุ่นท็อปต้องราคาสูงไม่ค่ะ เราดูหลายปัจจัยนะคะ ลูกค้าอย่างคันนี้ Toyota Altis นะคะ 1.6 ตัว G ปี 2019 ราคา 389,000 บาท คันนี้นะคะ ด้วยความที่เลขไมล์อาจจะสูงนิดนึงสำหรับลูกค้าบางท่านนะคะ แต่คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก เพราะคันนี้ผ่อนแค่ 6,000 เท่านั้นนะคะ ปกติ Altis 1.6G นะคะ ปี 2019 ราคานี้จะอยู่ประมาณ 400,000 เลยนะคะ 400,000 ต้นๆ 400,000 กลางๆเลยนะคะ แต่คันนี้ลูกค้าได้ในราคา 389,000 บาทค่ะลูกค้า เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ใครที่อยากได้คันนี้ไม่ควรพลาดนะคะ คันนี้นะคะยางรถได้ปี 2022 นะคะ แม็กขอบ 16 แม็กเดิมจากโรงงานค่ะ ได้แอร์แบ็กนะคะ 7 ลูกนะคะ CD USB นะคะ FM นะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะ ทุกอย่างจากโรงงานอยู่ครบสมบูรณ์ค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้เป็นรถบริษัทนะคะ รถบริษัทดีมากๆเลยนะคะ พูดทุกคลิปเลยนะคะ ด้วยความที่รถบริษัทนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะนะคะ มีประวัตินะคะ สามารถตรวจสอบได้จากศูนย์โตโยต้านะคะ นี่เลยนะคะ ด้านหลังมีรอยลักคลิปนิดหน่อยตรงนี้เราเก็บงานให้นะคะ ลูกค้า รถเข้าใหม่ทุกคันนะคะ เราอยากให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูนะคะ ว่าเพชรยนต์รับรถเข้ามาสภาพแบบนี้จริง ๆนะคะ ไม่ได้นำรถที่เป็นโดนชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำเอามาย้อมแมวขายไม่มีแน่นอนค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ สามารถเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ที่ซอยเสรีไทยนะคะ 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ เราเปิดบริการทุกวันนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากดูรถหลังปรับสภาพ หรือว่าสอบถามรายละเอียดการออกรถนะคะ ก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างค่ะ หรือว่าแคปภาพนะคะ เพื่อสแกน QR code นะคะ หรือว่าแอดไลน์นะคะ @py4236 ได้เลยค่ะ มาต่ออีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Altis นะคะ ทะเบียน 4027 นะคะ คันนี้ได้มัน 1.6 ตัว G ปี 2019 เกียร์ออโต้นี่เห็นไหมลูกค้า เทียบกับคันก่อนหน้านี้ ปี 19 นะคะ เลขไมล์153,000 กว่ากิโลเมตร ราคา 439,000 บาท เห็นไหม คันเมื่อกี้นะคะ ปีเดียวกันรุ่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าได้ราคา 389,000 บาท ใครอยากได้นะ คันเมื่อกี้ยังไม่ติดจองนะ แต่ว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าก็น่าสนใจเหมือนกัน เพราะด้วยความที่คันนี้นะคะ ได้เป็นปี 2019 นะคะ เลขไมล์น้อยนะคะ สภาพนะคะสวยมาก คันนี้ไม่มีเก็บงานเลยนะคะ ให้ดูสภาพ คันนี้มีกุญแจสำรองให้นะคะ เนี่ยปุ่ม Engine Start ปุ่มอะไร Multi Function นะคะ สภาพไม่มีโดนชนหนัก ไม่มีเก็บงานเลยนะคะ มีแค่ทำความสะอาด เคลือบสีทำความสะอาดภายในภายนอกนะคะ นี่เลยก็สามารถตั้งขายได้ในราคา 439,000 บาทนะคะ และที่สำคัญนะคะลูกค้า ก่อนจะมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สุแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ โทรมาจองนะคะโทรมานัดนิดนึงนะคะ ว่าเดี๋ยวอีก 15 นาทีเดี๋ยวจะเข้าไปดู Toyota Altis ทะเบียน 4027 นะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เตรียมกุญแจนะคะ และไปเอารถนะคะ มาให้ลูกค้าทดลองขับได้นะคะ บางทีลูกค้าเข้ามาหน้าร้านไม่โทรแจ้งนะคะ รถไปอยู่ที่สาขา2นะคะ อาจจะเสียเวลาทำให้ลูกค้านะคะ ดูรถได้ไม่จุใจเนาะ ถ้าลูกค้าแจ้งมาก่อน เราจะได้เตรียมรถไว้ให้ลูกค้าทดลองขับ ทดลองขับฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะนะ ใครที่อยากได้นะคะ Toyota Altis คันนี้ทะเบียน 4027 ทะเบียนสวยด้วยนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ และนี่คือห้องเครื่องนะคะ Toyota Altis นะคะ เป็นเครื่องที่เป็นเครื่องในตำนานนะคะ ที่คนไทยนิยมใช้กันมาก และเป็นรถที่สามารถวิ่งได้เป็นแสนแสนกิโลเลยนะคะทำให้หลาย ๆ บริษัทก็นำ Toyota Altis นะคะ มาเป็นรถแท็กซี่เลยนะ แต่ว่าการันตีค่ะว่าคันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนนะคะ เป็นรถบริษัทสามารถเช็คประวัติได้นะคะ ที่ศูนย์ Toyota เลยนะคะ มาต่ออีกคันค่ะ คันนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆวันที่ 9 เมษายนเลยนะคะ คันนี้ Honda Mobilio นะคะ ได้เป็น 1.5 ตัว RS เกียร์ออโต้ปี 2019 เลขไมล์หลักหมื่น ไมล์เพียง 48,000 กว่ากิโลเมตร ราคายังไม่มานะคะ คันนี้คือรถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะเนี่ย ช่วงเย็นถ่ายปุ๊บมาตัดลงให้ลงวันนี้เลยนะคะ ราคายังไม่มาค่ะคันนี้นะคะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะผ้านะคะ นี่เลยนะคะ สภาพภายในนะคะ แผงประตูนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ นี่ค่ะ ภายในได้เป็นเบาะผ้าลายกราฟิกสวยๆแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ พร้อม Airbag 2 ลูกนะคะ และนี่คือหน้าจอนะคะ เลขไมล์48,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ลูกค้า ข้างล่างจะเป็น Trip A นะคะ อันนั้นจะหมายถึงการ จับจำนวนในการขับขี่นะคะ ว่า
ใช่ครับ
วิ่งไปกี่กิโลเมตรนะคะ นี่เลยนะคะ สภาพสวยมาก โอ้โห รถเข้ามายังไม่ปรับสภาพ ยังไม่แจ้งราคาด้วยซ้ำเลยนะคะ คือรถเพิ่งเข้ามาจริงๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ พรุ่งนี้ราคาน่าจะมาแล้วนะคะ สามารถโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวต้องรอ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาก่อนได้นะคะ เดี๋ยวจะให้รีวิวแล้วก็จะให้ขอเร่งขอราคาบอสฉันให้อีกทีนึงนะคะ ตอนนี้บอสไม่ค่อยสะดวกนะคะ ด้วยความที่รถก็เข้ามาเยอะนะคะ ยังให้ราคาไม่หมดนะคะ ยังมีหลายคันที่ รอราคาอยู่ค่ะ คันนี้นะได้เป็น MPV นะคะ 7 ที่นั่งภายในนะคะ สามารถ พับเบาะได้นะคะ ลูกค้าเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บนะคะ สภาพสวยมากนี่เลยล้อแม็กนะคะ คันนี้ได้ยางปี 2018 นะคะ แม็กขอบ 15 เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างจากโรงงานอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ รุ่นนะคะ 1.5 ตัว RS นะคะ สภาพสวยมากค่ะ และรุ่นของ Honda นะคะ ทุกคันที่สุลองขับมาเลยนะ เป็นรถที่ขับสนุกและขับง่ายมากเลยนะคะ นี่เลยใครที่อยากได้นะคะ รถสภาพสวยๆ ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ได้เป็นรุ่นพิเศษ 1.5 ตัว RS นะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคะ ทะเบียน 9844 นะคะ เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ติดจองนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลย มาต่ออีกคันนึงนะคะ คันสุดท้ายของวันนี้นะคะ Toyota Altis นะคะ ได้เป็นตัว 1.6 ตัว G ปี 2019 จดปี 2020 นะคะ เลขไมล์ 102,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ คันนี้ราคายังไม่มาเหมือนกันนะคะ ได้เป็นตัว 1.6 ตัว G นะคะ ปี 2019.20 ได้เป็นหน้า All New เลยนะคะ คันนี้ทะเบียน 1346 นะคะ 1346 คันนี้นะคะได้ เลขไมล์เดิมนะคะ 102,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ได้ปุ่ม Engine Start นะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจสวยๆ แบบนี้เลย พร้อม Airbag นะคะ 7 ลูก โอ้โห CD นะคะ บวก Bluetooth บวก FM นะคะ ครบมากคันนี้ภายในสะอาดสะอ้าน ไม่มีรอยยัน ไม่มีรอยอักขระนะคะ ได้เกียร์นะ ได้เป็นแบบถุงเพิ่มความหรูหรานะคะ เก็บงานได้สวยมากคันนี้ นี่คือรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ปรับสภาพนะคะ ราคายังไม่มานะคะ แต่ว่าพรุ่งอีกวันสองวันนะคะ ถึงจะได้ราคาเนาะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ที่ร้านเอาเข้ามาเยอะเลยนะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ นี่ได้ยางอะไหล่ถุงมือแม่แรง อุปกรณ์ทุกอย่างจากโรงงานอยู่ครบสมบูรณ์นะ ใครที่อยากได้ Toyota Altis นะคะ อย่าเพิ่งไปดูป้ายแดง ลองมาดูน้องคันนี้ก่อนนะคะ น้องยังไม่ติดจองนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่ไมล์น้อยนะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ก็เคยเป็นป้ายแดงมาก่อนนะคะ ลูกค้า สภาพยังสวยมากเนาะ เนี่ยทะเบียน 1346 นะคะ สภาพสวยๆเลย นี่คือรถเข้าใหม่จริงๆค่ะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ใครนะคะที่อยากดูรถตัวจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ที่ซอยเสรีไทย 68 นะคะ แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ เราเปิดบริการทุกวันนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้รออัปเดตนะคะ รถเข้าใหม่แบบนี้ทุกวันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ